คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบล่างสองตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ เสร็จที่เราดูกันมาห้าสิบสองงวดครับ ที่เราดูกันมานะห้าสิบสองงวดนะครับ มาดูวิธีการเดินของมันนะครับ ก็เพื่ออถึงแม้ว่านี่งวดล่าสุดมันหลุดไป ก็ดูเพื่อนำเอาไปเทียบนะครับ แต่ว่าผมงวดนี้ผมกะว่าน่าจะกลับมาเดินปกตินะครับ เรามาดูเพื่อไปเทียบว่ามีสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ เพื่อนำเอาเทียบกันนะ โอเค มาดูกันครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามผมใช้ในส่วนของหลักหน่วยสิบร้อยหลักร้อยมาที่หนึ่งคูณด้วยสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกแปด แปดเป็นสิบสองเศษสอง สองคูณห้าเป็นสิบเศษศูนย์นี่ดับสองและศูนย์ สองและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสามคำนวณได้เลขหกเลขศูนย์ หกและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างหนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณวิ่งบนเอ่อคำนวณเลขกลับได้เลขหกกับเลขศูนย์ หกและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างสิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขกลับได้เลขหกและศูนย์ หกและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างสิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขกลับได้เลขแปดกับเลขศูนย์ เลขแปดกับเลขศูนย์นะครับลองดูแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างหนึ่งมิถุนายนหกสามหนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขกลับได้เลขแปดกับเลขศูนย์ แปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างสิบหกมิถุนายนหกสาม คำนวณวิ่งบนแบบได้สักครู่ครับแป๊บ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหกเลขศูนย์หกและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสองเลขศูนย์สองและศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่กับศูนย์สี่และศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่กับศูนย์สี่และศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหกและศูนย์หกและศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขแปดกับเลขศูนย์แปดกับศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่กับศูนย์สี่และศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขแปดกับศูนย์แปดกับศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหกและศูนย์หกและศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์กับศูนย์ศูนย์และศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหกและศูนย์หกและศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หกและศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่างนะ ต่อมาสิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่กับศูนย์สี่กับศูนย์ครับลองดู สี่กับศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์กับศูนย์ศูนย์กับศูนย์ ไม่เป็นหลักสิบล่าง สิบเจ็ดมกราคมหกสี่สามคูณสองเป็นหก หก หกบวกแปดคงที่ครับหกบวกแปดหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ได้ดับเลขสี่ครับสี่คูณห้าสี่ห้ายี่สิบแต่ศูนย์ดับสี่กับศูนย์ สี่และศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่และศูนย์สี่และศูนย์ครับลองดู สี่และศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์กับศูนย์ศูนย์และศูนย์ไม่เป็นหลักสิบล่าง หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปดกับศูนย์แปดและศูนย์นะ แปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหกกับศูนย์หกกับศูนย์นะครับ รู้สึกมีสะดุดอยู่เล็กน้อยหกและศูนย์แต่เดินต่อได้ครับหกและศูนย์เลขหกไม่พบในหลักสิบล่างเลขศูนย์พบนะครับแต่ว่ามันสะดุดแต่ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าสูตรของเรานำมาเป็นต้องนำมาเทียบซึ่งกันและกันนะครับมันจะมีสูตรของดับสิบตลอดชีพเราไปเทียบกันได้ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขสองเลขศูนย์เลขสองเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขสองเลขศูนย์ สองและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขสองและศูนย์สองและศูนย์ครับลองดู สองและศูนย์สองและศูนย์ สองและศูนย์ไม่ประมาณสิบล่าง สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์ไม่ประมาณสิบล่าง หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณเลขดับด้วยเลขหกและศูนย์หกและศูนย์ หกและศูนย์ไม่ประมาณสิบล่าง สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลขสี่กับศูนย์สี่กับศูนย์ครับเรามาดู สี่กับศูนย์สี่กับศูนย์ สี่กับศูนย์ไม่ประมาณสิบล่าง หนึ่งกรกฎาคมหกหนึ่งกรกฎาคม หก หกสี่คำนวณเลขดับด้วยเลข แปดกับศูนย์เลขแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์นั้นไม่ประมาณสิบล่าง สิบหกกรกฎาคมหกสี่ นะครับคำนวณเลขดับด้วยเลขสองกับศูนย์เลขสองกับเลขศูนย์ สองและศูนย์นั้นไม่ประมาณสิบล่าง หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับเลขสองกับศูนย์นะครับลองดู สองกับศูนย์ สองกับหลักสิบล่างเลขสูตรไม่พบนะครับแต่ว่าเราดูภาพรวมของมันมันเดินโอเคนะครับ โอเคนะครับเรามาดูกันต่อนะครับสิบหกสิงหาคมหกสี่นะครับเจ็ดสองสิบสี่สิบสี่บวกแปดเป็น ยี่สิบสองใส่สองสองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ระดับสองและศูนย์ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับสี่คูณสองเป็นแปดแปดเป็นแปดเป็นสิบหกระดับเป็นหกหกหกคูณห้าหกห้าสามสิบใส่ศูนย์ระดับหกและศูนย์ หกและศูนย์นะครับ หนึ่งสิบหกกันยายนหกสี่ออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองเก้าเก้าศูนย์ เลขหก ไม่ประมาณสิบเก้าเลขศูนย์ไม่ประมาณสิบเก้า สิบหกกันยายนหกสี่สิบหกกันยายนหกสี่ครับเก้าสองสิบแปดสิบแปดบวกแปดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกใส่หก หกคูณห้าหกห้าสามสิบใส่ศูนย์ได้ดับหกและศูนย์ สักครู่นะครับ ดับหกและศูนย์นะ หกและศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างนี้มาถัดมา หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับหลักร้อยคูณสอง หลักร้อยคูณสอง หนึ่ง ตื่นเช้าเกิน หนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกแปด เป็น สิบสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณห้า ศูนย์คูณห้าได้ ศูนย์ได้ดับศูนย์และศูนย์นะครับ ไข่สองฟองเลย ต่อมาสิบหกตุลาคมครับออกสามแปดหกสามเจ็ดสองของตารางสามแปด สามแปด เลขศูนย์กับเลขศูนย์สองตัวใช่ไหมไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาสิบหกตุลาคม สิบหกตุลาคมหกสี่นะครับสามคูณสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ใส่สี่ สี่ คูณห้าสี่ห้ายี่สิบใส่ศูนย์ ได้ดับเลขสี่ กับเลขศูนย์นะครับต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนออกอะไรออกหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองเก้าเก้าห้า นะครับ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองเก้าเก้าห้าเลขสี่ไม่พบหลักสิบล่างเลขศูนย์ไม่พบหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองเก้าเก้าห้าหลักร้อยคูณสองศูนย์คูณสองได้สองได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดคูณห้าแปดห้าสี่สิบสี่ศูนย์ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ นะครับคำนวณเลขดับได้เลขแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์นั้น นะครับหลักสิบแปดกับศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับนั่นก็กลับมานะครับแปดศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะ ต่อมาสิบเอ็ดพฤศจิกายนหกสี่นะครับศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวห้าเจ็ดนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณที่สองเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสองสิบสี่สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด เป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมใส่หนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสองสิบสี่สิบสี่บวกแปดสิบสี่ สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองใส่สองระดับเลขสองครับขอ สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ระดับสองและศูนย์ครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับ เราก็ใช้ในส่วนของหลักร้อยลงมาที่หนึ่งคูณด้วยสอง เจ็ดคูณสองกับสิบสี่ใช่ปะสิบสี่แล้วก็นำมา บวกแล้วก็คูณเสร็จแล้วได้ผลลัพธ์ก็คือสองและศูนย์ใช่ไหม สองและศูนย์ ในดับสิบล่างใช่ไหมอ่ะเราดูหนึ่งธันวาคมสิหนึ่งธันวาคมหกสี่ออก ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสอง นะครับ เลขสองกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง นะครับโอเคก็ว่ากันไปตามสูตรแล้วกัน นะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกแปด แปดบวกสี่เป็น สิบสอง อ่าสี่บวกแปดแปดบวกสี่สิบสองใส่สอง สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ได้ดับสองและศูนย์
หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับคำนวณในส่วนของเลขดับหลักสิบล่างได้เลขสองเลขศูนย์เลขสองเลขศูนย์เรามาดูสิบหกธันวาคมครับ สิบหกธันวาคมออก หกสามเก้าสองสามห้าสองตัวล่างแปดสามเลขสองและเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ นะครับต่อมาครับสิบหกธันวาคมหกสี่ หกสามเก้าสองสามห้าสองตัวล่างแปดสาม นะครับ สองคูณสองเป็นสี่ คูณสองเป็นสี่นะสี่ สี่บวกแปดคงที่ครับสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใส่สองได้ดับเลขสองครับ สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ได้ดับสองและศูนย์ตัวเดิมเลขจุดเดิมครับแคปเจอร์ครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของดับสิบล่างได้เลขสองกับเลขศูนย์ครับเรามาดูนะสามสิบธันวาคมครับออก แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างออกสามหกนะครับ เลขสองและเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับเรามาดูสามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างออกสามหก นะครับศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้ แปด แปดคูณห้าแปดห้าสี่สิบใส่ศูนย์ ได้ดับแปดและศูนย์ในหลักสิบ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับคำนวณดับหลักสิบล่างได้เลขแปดกับเลขศูนย์เลขแปดเลขศูนย์นะครับเรามาดู สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับออกเก้าสอง เลขแปดกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างเก้าสองครับ หน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง หนึ่งคูณสองก็คือสอง สองบวกแปดเป็น สิบ ใส่ศูนย์เลขศูนย์มาก่อนเลย ศูนย์คูณห้าได้ ศูนย์ นะครับได้เลขศูนย์คู่เลยฮะ นะ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างออก สามศูนย์เห็นไหมครับ สามศูนย์เลขศูนย์ นะครับเลขศูนย์เลขศูนย์ไม่ปรากฏใน หลักสิบล่างครับ นะครับเราก็มาดูกันนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า เอ่อสามคูณสองเป็นหก หกบวกแปดเท่าไหร่ครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่ใส่สี่นะครับใส่ข้างหลังคือเลขสี่เห็นไหมครับ สี่คูณห้า ห้า สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบใส่เลขศูนย์นะครับ หนึ่งมีนาคมครับออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวละออกศูนย์เจ็ดดับสิบล่างใช่ไหมครับเลขแปดคือเลขศูนย์อันนี้มีสะดุด นะครับอันนี้เดิน นะครับดับสิบล่าง นะครับอันนี้สะดุด นะครับจะนำไปเทียบได้นะครับเราดูกันต่อศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวละออกศูนย์เจ็ด นะครับเก้าสองเก้าสองสิบแปด แปดบวกแปดเป็น แปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่หก หกคูณห้าหกห้าสามสิบใส่ศูนย์ได้ดับหกและศูนย์ นะครับเรามาดูหนึ่งมีนาคมหกห้าครับหนึ่งมีนาคมหกห้าออก เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวละออกศูนย์สามนะครับ อันนี้รู้สึกตัวหน้าจะเดินโอเคนะตัวหลังมีสะดุดอยู่ติดติดต่อเนื่องนะครับลองเอาไปเทียบกันดู นะครับอ่ะเรามาดูสิบหกมีนาคมครับเรามาดูซิเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สามนะครับเรามาดูแปดสองสิบหก สิบหกก็คือนำตัวหลังมาคือเลขหกหกบวกแปดเป็น แปดบวกหกเป็นสิบสี่ ใส่ สี่ สี่ บวกสี่คูณห้าสี่ห้ายี่สิบใส่ศูนย์ได้ดับสี่และศูนย์นะครับ หนึ่งเมษายนครับออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งศูนย์นะครับ ที่คำนวณไว้คือเลขสี่กับเลขศูนย์ สี่กับศูนย์ไม่พบในส่วนของหลักสิบล่างครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งเมษายนหกห้า เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งศูนย์ นะครับ หกสองสิบสองเท่ากับสอง นะครับนำค่าหลังมาคือเลขสอง สองบวกแปด สองบวกแปดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ได้ดับสิบหกเมษายนครับออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างออกห้าแปดนะครับหลักสิบล่างเลขศูนย์กับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับเดินต่อ เรามาดูครับหน่วยสิบร้อยหลักร้อยคูณสองเก้าสองสิบแปดก็คือแปดบวกด้วยแปด เรานำค่าหลังมานะแปดบวกแปดเป็นสิบหก ใส่เลขหกครับ เก้าสองสิบแปดแปด บวกแปดเป็นสิบหกใส่หกหกบวกหกคูณห้าหกห้าสามสิบใส่ศูนย์ได้ดับหกและศูนย์ครับ สองพฤษภาคมครับออกหกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างออกศูนย์เก้า นะครับเลขหกไม่พบในหลักสิบล่างครับเดินต่อแล้วก็นี้มีสะดุดเล็กน้อยนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับแต่นำเอาไปเทียบกันหลายๆสูตรจะดี สองพฤษภาคมหกห้าครับหกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้านะครับเรามาดู เราใช้ในส่วนหน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองหกสองสิบสอง เท่ากับนำสองสองบวกแปดเป็น แปดเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ ศูนย์คูณห้าได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ศูนย์ นะครับ ได้ สิบหกพฤษภาคมครับ ออก หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หกนะครับ เรามาลองมาตาม อีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ น่าจะกลับมาเดินปกติ เพราะว่า มันอาจจะสะดุดชั่วคราวนะครับ เป็นครั้งแรกที่มัน หลุด สองตัวพร้อมกัน นะครับ เป็นครั้งแรกนะ สิบหกพฤษภาคมครับ มันเดินมาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดงวดแล้วไง นะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อ สิบหกพฤษภาคมครับ หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก ถ้าสมมติว่าสูตรนี้ยังเดินไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยครับสำหรับในงวดสำหรับในงวดที่จะออกเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะลองดูสูตรเพิ่มเติมให้นะครับ หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หกนะครับ หลักร้อยคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้ แปดนะครับ แล้วเราค่อยมาปรับอีกทีนะ อ่ะแปด แปดบวกแปดคูณห้า แปดห้าสี่สิบสี่ศูนย์โอเค ได้แปดและศูนย์นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวหาสูตรเสริมให้นะครับ ก็อันนี้นำเอาไปใช้เทียบร่วมก่อนละกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับสิบล่างสองตัวนะครับ สูตรที่หนึ่งไม่มีสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับสถิติห้าสิบสองวัตต์ครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ